สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวของลายไทยหมวดนารี สิ่งที่จัดอยู่ในหมวดนารีได้แก่คน เทวดา นางฟ้า คนในหมวดนารีแบ่งออกเป็น 3 ประเภทดังนี้ค่ะ 1. ผู้ดี ขุนนาง คหบดี ใบหน้าจะได้รูป แต่ว่าไม่สวมมงกุฎหรือชฎา 2. ก็คือกษัตริย์ เทวดา นางฟ้า เหล่านี้จะนิยมใส่ชฎาหรือว่ามงกุฎ ใบหน้าจะกลมรีได้รูป 3. ตัวกาก ตัวกากหรือชาวบ้านทั่วไปใบหน้าแสดงอารมณ์หลากหลาย ลักษณะของใบหน้าแบบไทย นิยมวาด 3 แบบได้แก่ หน้าตรงหรือด้านหน้า 2. หน้าเสี้ยวหรือมุม 45 องศา และ 3. หน้าด้านข้าง ต่อมามาดูดวงตาแบบภาพไทยนะคะ ดวงตาจะมีลักษณะคมยาว คิ้วโค้งรับกับดวงตา ดวงตาเราจะใช้แบบทั้งหน้าตรง หน้าเสี้ยว แล้วก็หน้าข้าง คือดวงตาแบบที่1นะคะ ส่วนแบบที่2จะเป็นแบบที่หลีตานิยมใช้กับตัวกาก ต่อไปจมูกแบบไทยนะคะ จมูกแบบไทยก็จะมี3แบบ เหมือนลักษณะแบบหน้าไทย คือ 1 จมูกแบบหน้าตรง เห็นปีกจมูกทั้งสองข้างเท่ากัน 2 จมูกแบบหน้าเสี้ยว เห็นปีกจมูกสองข้างไม่เท่ากันค่ะ และ 3 จมูกแบบหน้าข้าง จะเห็นปีกจมูกเพียงแค่ด้านเดียว ต่อมาปากแบบไทยนะคะ ปากแบบไทยก็จะมีปากแบบหน้าตรง 2 ปากแบบหน้าเสี้ยว และ 3 ปากแบบหน้าข้าง อวัยวะต่อมาคือเท้า เท้าก็จะมีลักษณะเด่นๆอยู่3แบบค่ะ ขึ้นอยู่กับศิลปิน แบบที่1ก็คือแบบเห็นหน้าเท้า แบบที่2 แบบเห็นหลังเท้า และแบบที่3 แบบเห็นฝ่าเท้าค่ะ ลักษณะของเท้าจะขึ้นอยู่กับท่าทางของตัวละคร ตัวอย่างเช่น ถ้ายืนตรงจะมองเห็นหน้าเท้าทั้งสองข้าง ทั้งข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา หรือถ้ายืนหันหน้าไปทางขวา เท้าด้านขวาจะเห็นหน้าเท้าและเท้าด้านซ้ายจะเห็นหลังเท้าค่ะ และถ้าเป็นการนั่งชันเข่าหันหน้าไปทางซ้ายมือ เท้าด้านซ้ายจะเห็นฝ่าเท้า และเท้าด้านขวาจะเห็นเป็นหลังเท้านั่นเองค่ะ มือแบบไทยนิยมไว้เล็บยาวเพื่อทำให้นิ้วดูเรียวแล้วก็ยาวนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูสัดส่วนของคนแบบภาพไทยกันค่ะ ภาพไทยมีสัดส่วนที่ไม่แน่นอนยึดตามความเหมาะสมของผู้วาดดังนี้ค่ะ ประเภทที่1 แบบประมาณ 6 ส่วนได้แก่พระสงฆ์ ขุนนาง ผู้ดี คนประเภทนี้จะแต่งกายดูดี เสื้อผ้าอาภรณ์ไม่ประดับด้วยลวดลายกนกหรือลายไทยหรือเครื่องประดับต่างๆมากมายนัก ต่อมาประเภทที่ 2 คือ ประเภทที่มีสัดส่วนประมาณ 7 ส่วนครึ่ง ได้แก่ กษัตริย์ เทวดา นางฟ้า เสื้อผ้าอาภรณ์ในหมวดนี้จะประดับตกแต่งด้วยเครื่องประดับหรือลายไทยต่างๆ และประเภทที่ 3 ตัวกากหรือชาวบ้าน ประเภทนี้จะมีสัดส่วนอยู่ที่ 4-6 ส่วน ลักษณะของตัวกากจะเป็นชาวบ้านที่แต่งตัวด้วยเสื้อผ้าหรือชุดธรรมดาไม่มีการใส่ลายกนกหรือเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ดูดี จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาต่อมาเรามาทดสอบความรู้แบบง่ายๆแล้วก็รวดเร็วกันค่ะ คำถามข้อที่ 1 อวัยวะที่เห็นเป็นของใบหน้าแบบใดคะ จับเวลาค่ะ เฉลย เป็นแบบใบหน้าแบบหน้าตรงนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ปากและจมูกแบบใดเหมาะกับใบหน้าหันข้างคะ จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ ปากและจมูกในแบบที่ 1 นั่นเองค่ะ คำถามข้อที่ 3 ค่ะ ถ้ายืนตรงมีลักษณะเท้าแบบใดคะ จับเวลาค่ะ เฉลยค่ะ แบบที่ 3 นั่นเองค่ะ และข้อที่ 4 ค่ะ ถ้ายืนแบบหันหน้าไปทางด้านขวามือ จะมีลักษณะของเท้าแบบข้อใดคะ จับเวลาค่ะ เฉลยนะคะ จะมีลักษณะของเท้าในแบบที่ 1 นั่นเองค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับลายไทยหมวดนารี เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ